โอเคนายพร้อมเมื่อไหร่บอกเลยนะ
Pick your battles.
<laughs> ไม่ได้ตายดีแน่พวกแก และเราก็ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่การประลอง ROV ประจำวันนี้ จงฆ่าศัตรูให้ได้มากที่สุดแล้วตายไปเพื่อประเทศชาติของเรา โอเคเกมง่ายๆตีป้อมและทำลายฐานศัตรูแต่พวกมึงมันโง่เพราะฉะนั้นฟังกูถ้ามึงอยากชนะ
Oh man, that's the stuff!
เอาละตีบ้านให้แตกไปเลย อ้อให้ใจเย็นๆเพื่อน
Rui!
อ้อให้ใจเย็นๆเพื่อน
Kira!
เป็นก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศ ฆ่าให้หมด ยิงพวกมันให้กระจุยไปเลย จัดการมันเลย
Fennec!
Don't worry.
อ้อให้ใจเย็นๆเพื่อน
Rui!
พวกเราต้านไม่ไหวแล้วครับท่าน นี่แหละมันแยกตัวแล้วจัดการทีละตัวเลย <laughs> ฆ่าให้หมด เดินหน้าเต็มกำลัง กูจะทำลายป้อมศัตรูด้วยตัวคนเดียวหัดดูตามมาตาเรือบ้างสิพวกโง่ ไปเอาชัยชนะมาเดี๋ยวนี้ ปกป้องป้อมนี้ไม่ให้โดนทำลายไม่งั้นพวกศัตรูจะเข้ามาระเบิดบ้านเราได้ Carry ไอ้โง่ carry ให้เร็วกว่านี้
Dragon and Slayer have appeared.
มันคอยดูกูจะทำลายป้อมศัตรูด้วยตัวคนเดียว ยิงพวกมันให้กระจุยไปเลย เดินหน้าเต็มกำลัง ปกป้องป้อมนี้ไม่ให้โดนทำลายไม่งั้นพวกศัตรูจะเข้ามาระเบิดบ้านเราได้
Don't worry.
เอ้า สีแดงชนะ สีแดงชนะ สีฟ้าแพ้ราบคาบเลย
Always one step ahead.
โอเคนายพร้อมเมื่อไหร่บอกเลยนะ <laughs> ไม่ได้ตายดีแน่พวกแก มันหลอกจะฆ่าศัตรูทุกคนและมันหลอกก็จะทำลายป้อมศัตรูเพื่อชัยชนะ มันหลอกจะฆ่าศัตรูทุกคนและมันหลอกก็จะทำลายป้อมศัตรูเพื่อชัยชนะ
One shot, one kill.
เวทก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศ ยิงพวกมันให้กระจุยไปเลย เก๋ามากก็เข้ามาเลย ที่นี่ไม่มีคนช่วยแล้วสิไอ้อ้วน อ๋อกูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะจัดการศัตรูทั้งหมดได้เร็วแบบเนี้ย อ๋อกูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะจัดการศัตรูทั้งหมดได้เร็วแบบเนี้ย ไปเลยไอ้ทีมโง่ๆกูไม่ต้องการพวกมึงหรอก ไอ้สว่าไอ้ขยะถุงปุ๋ย
Didn't see that coming.
โรคจิต กูว่าแล้วว่ากูกำลังเล่นกับทีมโง่
I'm on it.
ไอ้ทีมโง่ๆ support ควายๆปากกระจอกถ้ามึงเล่นได้แค่นี้ก็ไปเล่นแต่งตัวกับแม่มึงเปล่า จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย <laughs>